หลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนหน่วย อาหารดีมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารอะไรบ้างที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราและอาหารอะไรบ้างที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลย
อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เราจะแบ่งเป็นห้าหมู่ เราจะเริ่มเรียนจากหมู่ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หมู่ที่หนึ่งนะคะ อาหารประเภทโปรตีนนะคะ โปรตีนก็เราจะได้จากเนื้อสัตว์ นม ไข่ ปลานะคะ อาหารประเภทโปรตีน ถ้าเรารับประทานเข้าไปจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็น หมู่ที่อะไรคะ หมู่ที่สองค่ะ หมู่ที่สองจะเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ก็เราจะได้มาจากข้าว แป้ง น้ำตาล เผือกมันนะคะ ซึ่งข้าวก็เป็นอะไรคะ เป็นอาหารหลักของเราชาวไทยนะคะ อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนี้นะคะ จะให้พลังงานต่อร่างกายของเรานะคะ ค่ะ ต่อไปเป็น หมู่ที่สามค่ะ หมู่ที่สามนะคะ ประเภทเกลือแร่นะคะ เกลือแร่เราจะได้มาจากอะไรคะ ได้มาจากผักต่างๆ นักเรียนเห็นไหมคะ ผักไม่ว่าจะเป็นผักสีเขียว ผักสีแดง ผักสีม่วง ผักสีส้ม หรือผักสีเหลือง ผักสีขาวนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่ให้เกลือแร่ต่อร่างกาย ช่วย ช่วยนะคะ ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับร่างกายยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เสริมสร้างอวัยวะต่างๆของร่างกาย เอ่อ ให้แข็งแรงขึ้นนะคะ เช่น เอ่อ กระดูกฟันอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อ เป็นหมู่ที่เท่าไหร่คะอ่าหมู่ที่สี่ค่ะ หมู่ที่สี่เราจะได้มาจากวิตามิน วิตามินได้มาจากอะไรเอ่ย วิตามินก็คือผลไม้ต่างๆนะคะ ผลไม้ต่างๆไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น ส้ม แอปเปิ้ล เอ่อ สตรอเบอรี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรมีอะไรอีก สับปะรด กล้วยนะคะ ล้วนแล้วแต่มีวิตามินนะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ทั้งนั้นนะคะ ต่อไปเป็นหมู่ที่อะไรคะ อ่า หมู่ที่ หมู่ที่ห้าค่ะ หมู่ที่ห้าเป็นประเภทไขมันนะคะ เราจะได้มาจากไขมันจากพืช ไขมันจากสัตว์หรือจากเนยนะคะ ไขมันจากพืชก็จะเป็นพวกอะไรนะ อ่า พวกถั่วต่างๆนะคะ หรือจะเป็นเมล็ดทานตะวัน น้ำมันรำข้าวอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นไขมันจากสัตว์ เราก็จะได้มาจากน้ำมันหมู น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูเป็นต้น หรือจะได้จากเนย เนยนี่ก็เป็นไขมันนะคะ ไขมันนี่ทำให้ อ่า ร่างกายของเรานะคะ มีความอบอุ่นนะคะ มีความอบอุ่น แต่ถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่มีไขมันมากเกินไป เราก็จะเป็นไงคะ อ่า เราก็จะอ้วนใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารหลักห้าหมู่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดเรารับประทานให้ครบห้าหมู่ ร่างกายของเราก็จะเป็นไงคะ แข็งแรงค่ะ อ่า ต่อไป ต่อไปนะคะ เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลย นี่ค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์หรือเป็นอาหารที่ไม่ควร รับประทานก็คือ เพราะว่าอาหารพวกนี้ก็จะมีไขมันเยอะ แล้วก็ มีน้ำตาลเยอะนะคะนักเรียน แต่ว่ามันก็อร่อยใช่ไหมคะนักเรียน อ่า ต่อไปเป็น โอ้ น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบนะคะ พวกนี้ล้วนแล้วแต่มีน้ำตาลทั้งนั้นเลยนะคะนักเรียน ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะคะ ทำ ถ้าเกิดว่าเรากิน เราดื่มเยอะๆอย่างเงี้ย น้ำอัดลมอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นยังไงคะนักเรียน ก็จะปวดท้องได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ และยัง และยังมีอะไรอีกคะ ลูกอมอย่างนี้เป็นต้น พวกลูกอมต่างๆนะคะ ที่มีรสหวานจะทำให้เราเป็นไงคะ ถ้าเกิดเราทานมากๆฟันของเราก็จะผุใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ่า ต่อไป อ่า
ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ อาหารหลักห้าหมู่แล้วนะคะ ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะเลือกรับประทานอาหาร นักเรียนสามารถเลือกเองได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะว่าเพราะว่านักเรียนรู้แล้วว่าอาหารแต่ละชนิดมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรใช่ไหมคะ อ่ะ และเมื่อนักเรียนได้เรียนจบแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำใบงานของคุณครูได้แล้วใช่ไหมคะ ใบงานที่คุณครูให้ไป นักเรียนสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ใช่ไหมคะ และสำหรับใครที่ทำเสร็จแล้ว ใครที่ทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งคุณครูได้เลยนะคะสำหรับ สำหรับเรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะคะ อาหารดีมีประโยชน์ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดูกัน มีแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนที่คุณครูให้ไปนะคะ แบบฝึกหัดนักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เล่มสีเหลืองนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่หนึ่งเลยค่ะ หน้าแรกนะคะ หน้าที่หนึ่ง เป็นอาหารหลักห้าหมู่ ได้แก่อะไรบ้างก็คือ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะ อ่า เขียนตามรอยปะนะคะ อาหาร ทั้งหมดห้าหมู่นะคะ คำแรกก็คืออะไร คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ โปรตีน แล้วก็อะไรอีกคะ ไขมัน ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็เขียนตามรอยปะนะคะ ต่อไปมาอีกหน้าหนึ่ง เป็น มีรสชาติอะไรบ้าง ก็คือให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ สิ่งที่มีรสชาติสัมพันธ์กับด้านหน้า เช่นด้านหน้าคือรูปอะไรคะนักเรียน มะนาว ก็คือด้านซ้ายมืออ่ะ ด้านด้านซ้ายมือนักเรียน เป็นผลมะนาวนะคะ มะนาวจะมีรสเปรี้ยว และด้านขวามืออะไรที่มีรสเปรี้ยวเหมือนมะนาวบ้าง นักเรียนก็วงกลมไป ต่อไปเป็นอะไรคะ อ้อย อ้อยจะมีรสชาติเป็นไงคะ หวาน อะไรที่มีรสชาติหวานเหมือนอ้อยบ้าง ด้านขวามือเนี่ยก็วงกลมภาพไปนะคะ ต่อไปเป็นเกลือ เกลือมีรสชาติเป็นไงคะนักเรียน เค็ม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนก็วงกลมภาพด้านขวามือไป อะไรที่มีรสชาติเค็มเหมือนเกลือเนาะ ต่อไปคือ อะไรคะนักเรียน มาอาจจะมองยากนิดนึง นักเรียนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก มะละค่ะ มะละ มะละ อะไร มะละจะมีรสขม และอะไรล่ะคะ ที่มีรสขมเหมือนมะละ อ่า นักเรียน ขวามือนี่ครูขอเฉลยเลยนะคะ นักเรียนอาจจะมองเห็นไม่ชัด ให้นักเรียนวงกลม นักเรียนเห็นสีเขียวๆไหมคะ อันที่สองนั่นคือตะบองเพชรนะคะ ตะบองเพชรก็จะมีรสชาติขมเหมือนกับมะระนะคะ นักเรียนอาจจะไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ อันนี้ครูขอเฉลยให้เลย นักเรียนก็วงกลม ไปที่ตะบองเพชรนะคะ อ่า แล้วนักเรียนก็เปิดหน้าต่อไป อ่า เป็นหน้ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้เรียนดู ถ้าเกิดนักเรียนรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็นยังไงคะ ร่าเริงแจ่มใส อ่า ผลที่เกิดขึ้นให้นักเรียนระบายสีเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะด้วยนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนรับประทานผักผลไม้เยอะๆ ก็จะช่วยในการขับถ่ายสะดวก อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นักเรียนก็ระบายสีแล้วก็เขียนตามรอยปะ และผล ผลนะคะ ผลที่เกิดขึ้นของการที่กินลูกอมเยอะๆ เป็นไงคะนักเรียน ปวด ฟัน นะ และถ้าเกิดว่าเรียนรับประทานอะไร น้ำอัดลมเยอะๆ จะทำให้เป็นไงคะ ปวดท้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะ นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นธงชาติไทยไหมคะ อันนั้นคือสัญลักษณ์ของประเทศไทย และด้านซ้ายมือก็เป็นอาหารอะไร ผัดอะไรคะ อ๋อ ผัดไทยกุ้งสด เป็นอาหารของประเทศไทยเรานะคะ ต่อไป เป็นอาหารของประเทศเวียดนาม เวียดนามนะคะ อันที่สอง เราเรียกว่าเฝอ เฝอ เฝอก็คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวทางบ้านเรานะคะ เฝอ ต่อไปเป็นอาหารของประเทศสิงคโปร์ คืออะไรคะนักเรียน อะไรเนี่ย ลักซา ลักซา ลักซาค่ะ เป็นอาหารของประเทศสิงคโปร์ค่ะ อันนี้ก็นักเรียนก็ เขียนตามรอยปะนะคะ หมดยัง อ่า หมดเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็ขอ จบ หน่วยการเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปในหน่วยต่อไปนะคะ อย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูได้เลยนะคะ